ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอง และในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ของ Strong Legends นะฮะ อ่า แม่ตอนนี้เราก็เป็นลูฟี่เนี่ยทุกคนนะ แต่ออร่านี่คือ อาจจะพูดไปก่อนนะว่าผมไปเล่นมาก่อนนิดหนึ่งแล้วก็คือ on เพื่อเอาสัตว์เลี้ยง limited นะทุกคนนะ นี่ คือผมได้ on มาแล้วก็คือได้มาแล้วสองตัวนะทุกคน แต่ออร่าเนี้ย ทุกคนจะเห็นนะว่ามันเป็น Daily Pack จริงๆผมไม่ได้ซื้อนะทุกคนนะ แต่คือช่วงนั้นน่ะมันเป็น น่าจะ bug นะฮะ เกมมันน่าจะ bug นะทุกคน แล้วคือผมได้ <coughs> ได้ออร่าเนี้ยมาฟรีๆนะทุกคน แต่มันไม่ได้บวกอะไรทั้งนั้นนะทุกคน เหมือนมันแบบได้แค่ความสวยอย่างเดียวอ่ะ เพราะมันไม่ได้บวกอะไรเลยนะทุกคนนะ อืม งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะครับนะ นี่เป็นไง กดทีเดียวสามารถ อีโวได้เลยนะทุกคนนะ ไป อีโวดีทุกคน <coughs> โอ้ย เอาตอนนี้เราได้ Blade ดี เอ็น เอ นะทุกคน คูณสอง Strength ตอนนี้เราเป็นโซโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ Sit up เดี๋ยวก่อนนะ Move แล้ว Sit up มันดียังไงอะ ฮะ ดียังไง ทำไมมันได้เยอะกว่าเหรอ อ่านี่ได้ประมาณสักเจ็ดร้อยนะทุกคนนะ ก็เอาคิกก็เร็วกว่าดิ แล้วเราจะ sit up ทำไมจริงไหมทุกคน อืม โอ้ตอนนี้ขึ้นเร็วมากนะทุกคนนะ โอ้โห คือเล่นแป๊บเดียวคือหลักหลักหมื่นเลยนะทุกคน คือตัวที่ผมได้มาคือตัว common แล้วก็ตัว legend นะทุกคน แต่ตัว legend นี่คือผมเพิ่งได้มา สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ <coughs> เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนนะ เอ่อ มันฟาร์มที่ไหนเพิ่มได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ต้องการสองล้าน ตอนนี้ผมยังไม่ถึงเลยอะ ผมเพิ่งมีสี่หมื่นเองนะทุกคนนะ มันต้องฝึกตรงไหนอะผมไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ อ่าทุกคน มัน อีโวได้แล้วแต่ผมลืมดูนะทุกคน ตอนนี้คือเกินมาเป็นหมื่นเลยอะ อ่า อีโวไป let's go ฮะ อ๋อ อีโว แล้วก็หายไปแค่สิ่งที่เรา อีโว นะ ตอนนี้ผมเป็นฮันมะยูจิโร่แล้วทุกคน ผมมี skill ถีบแล้วนะฮะ kick อืม skill kick นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้นะทุกคน นี่เราสามารถ อีโว ได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ต่อมาเราจะเป็นตัวอะไร คูณสี่ ต่อมาเป็นนารูโตะนะทุกคนนะ ตอนนี้คือยกทีห้าพันแล้วนะฮะ ไปเราก็จะ อีโว ไปเลยนะฮะ อุ๊ย มีคนมาตอนผม แต่ตอนนี้เป็น safe zone นะฮะ เราเลยไม่เป็นไร นี่ผมได้โดฟามิโก้ ได้ อะไรอะ skill อะไรอะ jumping jet เราน่าจะโดดสูงขึ้นนะทุกคนนะ อืม แต่เราก็จะ อีโว ไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะตอนนี้ผมเป็นโนดข่าวนะทุกคนนะ เราก็จะ อีโว เพิ่มไปอีกนะครับ ตอนนี้คูณเท่าไหร่แล้วเนี่ย คูณเจ็ดแล้วนะทุกคนนะ ผมเป็นเมดูโอดัสละ ผมขั้นต่อไปคือใช้ เก้าหมื่น เลยนะทุกคนนะ แต่น่าจะง่ายนะฮะ เห็นไหม คือกดแป๊บเดียวคือขึ้นเลยทุกคนนะ เร็วมากนะครับ ต้องใช้ สองร้อยห้าสิบ ล้าน strength นะครับ ถึงจะไปที่ ที่ เอ่อ ชายหาดได้นะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มไหมเนี่ย Auto Evo อ๋อมันมี Evo ด้วยเหรอ ไหนดูซิ เพชร อ๋อผมได้ เฮ้ยทำไมผมได้ตัวนี้มา ผมยังไม่ได้สุ่มเลยทุกคน อยู่ดีๆผมก็ได้ตัวนกฮูกมานะทุกคนนะ อืม แถมบวกเยอะด้วยนะทุกคน บวกตั้งสามร้อยนะ นี่ครับ แต่ตัวรีวิวผมดีกว่านะบวกตั้งเจ็ดร้อยนะทุกคนนะ Evo มัน Evo ตรง มันมี auto Evo แต่ผมไม่รู้ว่าต้อง Evo ตรงไหนนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ฝึกไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าไข่สามารถเปิดจากที่ไหนได้บ้าง อ๋อ ไข่สามารถเปิดได้จากตรงนี้ แหมลืมดูเลยนะทุกคนนะ ขั้นดีสุดคือหนึ่งหมื่นนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมมีแค่เจ็ดร้อยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องสุ่มตรงนะฮะ เดี๋ยวก่อนผมขอดูแพ็กนี้ก่อน ตอนนี้เก้านาทีแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆเลยฮะ พอตอนนี้เริ่มขึ้นช้าแล้วทุกคน ตอนนี้ผมถึงหนึ่งล้านแล้วครับ อีโวเลยทุกคนนะ ทำให้เราเร็วขึ้นนะครับ นี่คูณแปดแล้วทุกคน ตอนนี้ผมเป็นซันจิแล้ว ไป อีโวไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อีโวถึงแค่ไหนเราเอาแค่นั้น เพราะตอนนี้เป็น S นะทุกคน ต่อไปใช้หนึ่งล้านนะครับ ไปเรา อีโวได้แล้วก็ อีโวไปเลยนะฮะ เพื่อให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้คูณสิบแล้วทุกคน ผมเป็นอาคาอินุแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือต้องฟาร์มให้ครบ เท่าไหร่อ่ะ มองไม่เห็นน่ะ น่าจะสักสองล้านห้านะฮะ ถ้าจะไม่ผิด แต่นะไม่นานมากนะครับ เพราะตอนนี้ก็ขึ้นจะถึงหนึ่งล้านแล้วนะครับนะ ตอนนี้ออร่ามาแล้วทุกคน ออร่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมี gem หนึ่งพันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ขาดอีกแค่หนึ่งล้าน strength นะทุกคน เราก็จะฟาร์มตรงนี้ได้แล้วนะฮะ มันจะคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ strength นะทุกคน ผมว่าน่าจะฟาร์มเร็วน่าดูนะฮะ โอ้สองล้านห้าแล้วทุกคน ไหนดูดิ ฟาร์มได้เท่าไหร่ โหได้ทีละสามแสนเลยนะทุกคน เยอะมาก โหแต่แบบ เอฟเฟกต์อาจจะดูค่อนข้างลายตานะฮะสำหรับ แบบนี้ลายตามากนี่ครับ โอ้โห ความเร็วมากทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอสักสิบล้านทุกคน แล้วผมจะ อีโว นะครับ มา อีโว มาเป็นสิบเอ็ดแล้วทุกคน ได้เป็นตัว โบรูโตะนะทุกคน อีโว ได้ปะโอ้ อีโว ไม่ได้นะทุกคน มันต้องใช้สิบล้านนะทุกคนนะ โอ้แต่โอ้โหลายตามาก โอ้ที่ข้างๆเป็นวอยนะทุกคน แต่ต้องใช้ หกสิบสองจุดห้า billion นะฮะ โอ้น่าจะฟาร์มนานน่าดูนะทุกคนนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะทุกคนว่าพวก training ที่มันดีกว่าอย่างเงี้ยมันดีกว่ายังไงนะทุกคน ได้ทีละ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้าน อ๋อ แต่ถ้ายกอย่างนี้มันได้ทีละ หนึ่งจุดสองห้า ล้านนะทุกคน ผม อีโว เพิ่มเลยแล้วกันนะครับ ไป let's go ต่อไปผมเป็นเซลล์นะทุกคน มา เราลองซิทอัพดูว่าจะได้เยอะกว่าไหมนะฮะ แต่มันก็ได้เยอะนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วกว่าการที่เรายกดัมเบลปกติหรือเปล่านะครับ ทุกคนครับจะใกล้ ตอนนี้คือ strength ใกล้ร้อยล้านแล้วทุกคน แต่ที่ต่อไปมันใช้แค่สองร้อยห้าสิบล้านก็น่าจะอีกสักพักก็น่าจะได้แล้วนะครับนะ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านแล้วทุกคนผมก็จะ อีโว ไปเลยนะครับนะ ต่อมาเป็น ออไมคูณสิบสาม ไปเพิ่มอีกนะฮะ ไป let's go เลย เหลือแปดล้านตอนนี้ เราคูณสิบสี่แล้วทุกคน ตอนนี้เป็นใคร ใครล่ะเนี่ย บาคุโกเหรอ อ๋อใช่ทุกคน ตอนนี้คือผมเป็นบาคุโกแล้วนะทุกคนนะ คูณสิบสี่นะ ดีมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวมีอะไรที่มันฟาร์มเร็วกว่านี้ไหม อ๋อ นี่มันบอกอยู่นะทุกคนว่ามันให้เท่าไหร่นะฮะ อันนี้ สองจุดห้าแปดสาม ล้าน โอ้ เอานี้ เอานี้มา เอาไอ้ซิทอัพออก อ่า ใช่ เราก็จะเอานี้นะทุกคน ไป สองร้อยห้าสิบ ล้านแล้วทุกคน ไป เราก็จะไปที่ต่อไปเลยนะครับนะ นี่ หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ล้าน strength นี่ เราก็จะ enter ไปเลยนะครับ ไหนดูซิที่นี่มีอะไร มันคืออะไรอะทุกคน ลากของเหรอ ไหนดูซิผมลากได้หรือเปล่า โอ้ ลากง่ายมากเลยทุกคน นี่เอาไม้หมดเลย ก็คือเดินชิวๆเลยทุกคน เดินมาชิวๆเลยนะฮะ อ๋อ คือถ้าเล่นอันนี้จะได้เป็น เอ้า แล้วตัว คือตัวผมบั๊กอะ มันลากมาทุกคน เอ้า ทำไมบั๊กเงี้ย ไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าเล่นก็คือจะได้เป็นเจมที่ถัดไปคือ โวคาโน่นะทุกคน คือต้องใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ trillion นะฮะ เราจะกลับไปที่เดิมก่อนเพื่อไปฟาร์มนะครับ โอ้ทุกคน ตอนนี้ฟรี โอ พี เอ็ก นี่ก็คืออีกแค่นาทีเดียวผมก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับนะ มาเราก็มาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ โอ้ ตอนนี้คือผมตัวใหญ่แล้วนะทุกคนนะ จะขึ้นหนึ่ง billion ละ ตอนนี้ขึ้นหนึ่ง billion แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะ ไปเราก็จะ อีโว เพิ่มไปเลยนะครับ แต่คือยังไม่ได้ท่า move ใหม่เลยนะทุกคนนะ อีโว ไปเลยครับผม โอ้ ตอนนี้ผมเป็นเลอร์มิลเลียนแล้วนะฮะ สิบหกล้าน เอ้ย ไม่ใช่คูณสิบหก ไม่ใช่สิบหกล้าน ไข่ตอนนี้เปิดได้แล้วทุกคน เราก็จะเปิดไปเลยนะฮะว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ มา ผมได้แบทนะทุกคน ผมขอฟาร์มไว้สักหนึ่ง billion ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อจะไปลากของในหนึ่ง map ต่อไปนะทุกคนนะ แหม ตอนนี้คือจอมันอาจจะรกๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าคนมันบังกันนะทุกคน พื้นที่ฟาร์มมันมีน้อยนะฮะ แปดร้อยแล้วทุกคน เก้าร้อยแล้วครับ หนึ่ง billion ไปทุกคน เราจะย้ายนะฮะ ย้ายไปที่ชายหาดนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมภาพคลุมผมเป็นอย่างนี้อ่ะ มาเราลองดูสีฟ้าว่าเราไหวเปล่านะครับ สีฟ้ายังไม่ไหวอีกเหรอ แต่งั้นเดี๋ยวเราเอาสีเหลืองก่อนนะทุกคนนะ ตรงนี้ออกได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ล้าน ต้องไปออกโซนแรกนะทุกคนนะ เพื่อจะได้ต่อไปคือใช้สาม billion เลยนะทุกคนนะ หลังๆเริ่มขึ้นช้าแล้วนะครับนะ ไปเราก็ฟาร์มไปเลยแล้วกันนะครับนะ ไปเลยสาม billion นะฮะ ต้องใช้เวลาสักพักเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้ผม เอ เอฟ เค ไปจนถึงห้าสิบ ห้าสิบ billion แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไปเราไปดูกันว่าเราจะ rebirth ได้กี่รอบนะครับนะ ไป let's go เลย โอ้ต่อมา คูณสิบเจ็ดนะฮะ โอ้ไปได้อีกรอบหนึ่งไป คูณเท่าไหร่ สิบแปดแล้ว ไปอีกรอบหนึ่ง โอ้ตอนนี้เป็นแอสตาแล้วนะครับ สิบเก้าแล้วทุกคน อ่าเอาเป็นว่าตอนนี้คือผม rebirth ไป สิบเก้า รอบแล้วแล้วกันนะฮะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ map map นี้นะฮะ ใครที่อยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะฮะสำหรับ map Strong Legends นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม